จำนวนซ้ำออกนะครับวันนี้มีคนที่อยู่ในระบบที่มาลงทะเบียนทั้งหมด23.5แสนคนนะครับอันนี้เป็นตัวเลขแรกนะครับที่อยากจะขอถแถลงให้ทราบนะครับใน23.5ล้านคนก็แบ่งออกเป็นอย่างนี้ครับเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จปุ๊บสมบูรณ์ใช่ไหมครับข้อมูลจะถูกส่งไปเช็คที่กรมการปกครองนะครับว่าท่านมีตัวตนจริงถูกต้องตาม ระบบฐานข้อมูลที่เรามีอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองนะครับอันนี้ก็ผ่านมา21.1ล้านคนนะครับคนที่ยังไม่ผ่านก็อีกมี1.8ล้านคนนะครับ1.8ล้านคนนี้ผมขออนุญ,ญาตเรียนเลยนะครับว่าสิ่งที่ไม่ผ่านก็คือท่านจะได้รับ SMS ว่าหมายเลขแบบประชาชนนี้ยังลงทะเบียนไม่สําเร็จอย่างที่เคยได้นะครับก็คือท่านยังไม่ถูกนับเข้ามาอยู่ในที่เราจะเข้าไป ขัดกรอบว่าท่านจะมีสิทธิหรือไม่มีสิทธินะครับ1.8ล้านคนนี้ผมย้ําอีกครั้งว่าสิ่งที่ผิดเยอะๆนะครับเวลาลงทะเบียนท่านก็บอกว่าท่านลงถูกต้องหมดแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราพบว่ามีการผิดเยอะ3ามที่ด้วยกันนะครับที่แรกคือคํานําหน้าชื่อคำนำหน้าชื่ออันนี้ไม่ต้องใส่นะครับเวลาชื่อท่านใส่ชื่อของท่านลงไปได้เลยนะครับไม่ต้องใส่คําว่านายนางหรือว่านางสาวไม่ต้องใส่นะครับยศก็ไม่ต้องใส่นะครับพิมพ์ชื่อลงไปเลยอันนี้คือ สิ่งที่เราพบข้อผิดพลาดนะครับส่วนที่สองก็คือการสะกดชื่อหรือนามสกุลก็ตามที่เป็นสระแอรหรือหรือสระเอเนี่ยครับบางทีสระแอท่านไปพิมพ์สระเอสองครั้งอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคนละชื่อกันนะเวลาไปตรวจสอบกับร,ระบบทางข้อมูลของทางกรมก,การปกครองรมันต้องตรงกันทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราตัวสะกดต่างๆขอให้ท่านตรวจสอบดูให้ดีนะครับว่าตัวสะกดทุกอย่างการ,รันการใช้สระแอรสระเอเนี่ยก็มีผิดเยอะนะครับ อันนั้นคือส่วนที่สองนะครับส่วนที่สามคือรหัสที่อยู่หลังบัตรของท่านนะครับจะเห็นว่ามันจะมีเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษสองตัวตัวเลขแล้วก็ขีดแล้วก็ตัวเลขแล้วก็ขีดตัวเลขเนี่ยนะครับก็สองตัวแรกที่เป็นรหัสตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าสับสนระหว่างเลขศูนย์กับตัวโอนะครับอันนั้นอันแรกกับขีดที่ขีดเนี่ยไม่ต้องใส่มานะครับไม่ต้องใส่ขีดนะครับใส่ตัวเลขลงไปได้เลยนะครับ นั่นคือสามที่อยากให้ท่านาที่มีประสงค์อยากจะลงทะเบียนในโครงการนี้จริงๆท่านรีบลงทะเบียนนะครับเพราะว่าเรามีกาหนดที่จะปิดในวันพุ่นี้เวลาเที่ยงคืนนะครับวันนี้ยังมีเวลาท่านที่ลงทะเบียนไปตรวจสอบข้อผิดพลาดนะครับที่ลงทะเบียนไม่สําเร็จทั้งหลายนะครับลองดูใน3กรณีที่ที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าเป็นสิ่งที่เราเห็นว่าเ,าเป็นการผิดตรงนี้จํานวนมากนะครับส่วนอีก600,000คนอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับก็คือก็คือการลงทะเบียนเมื่อวันศุกร์ ใช่ไหมครับเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธจนถึงวันพุธเที่ยงคืนที่เราปิดรับลงทะเบียนเราจะเอายอดสุดท้ายเนี่ยไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าใครจะได้เป็นอยู่ในกลุ่มสีอะไรอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับทีนี้กลุ่มที่ผ่านมาทั้งหมดย1ิบอดล้านหนึ่งแสนคนนะครับแยกออกเป็นสามสีอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับสีเขียวคือกลุ่มที่ได้สิทธิ์ผ่านเกณฑ์นะครับมีทั้งหมดสี่ล้านสองแสนคนนะครับกลุ่มที่สองที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่าสีเทานะครับจำเป็นต้องขอข้อมูลเพิ่มเติม มีทั้งหมด6ล้านสาแสนคนนะครับและกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่3าคือกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในการคัดกรองนะครับท่านไม่ได้สิทธิ์มีทั้งหมด10ล้านหกแสนคนนะครับทีนี้ในแต่ละกลุ่มจะต้องมีการดําเนินการอย่างไรต่อไปนะครับกลุ่มที่เป็นสีเขียวที่ท่านได้สิทธิ์สี่ล้านสองแสนคนภายในสัปดาห์นี้เงินถึงท่านครบถ้วนทุกคนนะครับวันนี้เราจ่ายไปแล้ว3ล้านสองแสนคนเมื่อวันศุกร์นะครับรอ,อีกประมาณ1ล้านคนสัปดาห์นี้สันดสองวันนี้จ่ายครบหมด เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีปัญหานะครับท่านได้เงินครบถ้วนในสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับส่วนที่2การขอข้อมูลเพิ่มเติม6ล้าน3แสนคนนะครับวันนี้มีคนกรอกข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาแล้ว4ล้าน4แสนคนนะครับเพราะฉะนั้นท่านเหลือประมาณ1ล้านเศษเศษนะครับก็ขอความปรุณาครับว่าท่านช่วย เข้าไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมโดยเร็วนะครับเราจะได้ประมวลผลเร็วแล้วท่านก็จะทราบผลเร็วครับว่าท่านได้หรือไม่ได้นะครับถ้าท่านได้สีเทานี่จะมีผลอยู่2อย่างนะครับถ้าท่านได้ท่านก็จะได้สีเขียวกลายเป็นส e <It> ีเขียวนะครับก็รอรับเงินส่วนท่านที่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วประเมินผลกลับมาว่าท่านเป็นสีแดงนะครับท่านไม่ได้สิทธิ์ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะถ้าท่านไม่เห็นด้วยกับผลการประเมินการคัดกรองนะครับท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไปขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ ส่วนกลุ่มที่ไม่ได้สิทธิ์วันนี้นะครับเป็นกลุ่มของ10.6ล้านคนซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่นะครับท่านสามารถเข้ากระบวนการทบทวนสิทธิ์ได้นะครับถ้าท่านไม่เห็นด้วยวันนี้ผมเข้าใจว่าเราส่ง SMS ให้ท่านไปแล้วเนี่ยมากพอสมควรนะครับอยู่ที่4.7ล้านคนส่งไปแล้วนะครับส่วนที่เหลือจะส่งให้หมดภายในสัปดาห์นี้นะครับท่านจะได้รับ SMS ทุกคนนะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นสี สีเขียวสีเทาสีแดงทั้งหมดจะได้รับ SFS ครบหมดแล้วนะครับจะไม่มีอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลไม่มีแล้วนะครับการนี้การตรวจสอบข้อมูลเสร็จหมดแล้วก็ท่านที่ได้รับ s m s ว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับก็สามารถไปใช้ช่องทางการขอทบทวนสิทธิ์ได้อันนั้นคือผลของการคัดกรองทั้งหมดที่ดทได้มีการลงทะเบียนมาตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วก็เสร็จเศ็จทั้งหลายที่เหลืออยู่วันหกแสนแล้วก็จะเพิ่มอีกสัก วันละไม่ถึงแสนจากนี้ไปจนถึงวันปิดลงทะเบียนนะครับก็จะรวมและจะประเมินผลในขั้นตอนสุดท้ายนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่ที่อยากจะเรียนให้ทราบนะครับส่วนประเด็นที่สองคือการทบทวนสิทธิ์นะครับซึ่งได้มีการเปิดให้ทบทวนสิทธิ์วันนี้เป็นวันแรกนะครับก็เรียนว่าระบบไปได้ด้วยดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรจนถึงเมื่อเวลาสิบสองนาฬิกามีผู้ขอทบทวนสิทธิ์เจ็ดแสนสี่หมื่นคนนะครับ ก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้ตามตามที่ตั้งใจไว้นะครับก็คือระบบรันได้อย่างดีนะครับทุกท่านเข้ามากรอกข้อมูลที่จะขอให้กรอกนี้มีไม่มากเลยนะครับท่านเข้าไปท่านยืนยันตัวตนด้วยเ,เลขบัตรประชาชนนะครับหมยเลขโทร,โรศรัพท์มันเดือนปีเกิดแล้วท่านก็เข้าไปยืนยันอาชีพได้เลยครับวอาชีพที่ท่านทําจริงคืออาชีพอะไรสถานที่ที่ติดต่อได้คืออะไรนะครับเบอร์ที่สามารถติดต่อท่านได้ใช้เบอร์ไหนนะครับแค่นี้เองท่านยืนยันกลับมาจบ นะครับก็มี4ีหขั้นตอนง่ายๆในะเอกสารเดี๋ยวทางทางจะทาง,ทางกระทรวงทางจะแจกให้นะครับว่าภาพนี้จะมีขั้นตอนอยังไงนะครับถ้าเกิดท่านืึอมวลชนช่วยนําไปเผยแพร่ต่อได้ก็จะมีความเข้าใจนะครับแต่ว่าขั้นตอนนี้ง่ายกว่าตอนลงทะเบียนเยอะท่านไม่ต้องกรอกอะไรเยอะครับเพราะว่าข้อมูลส่วนใหญ่อยู่ในช่วงที่ท่านใช้ลงทะเบียนอยู่แล้วนะครับอันนั้นคือ2เรื่องที่อยากจะ,ะถแถลงข่าวในวันนี้นะครับถ้ามีประเด็นคาถามเชิญครับ มีครับแต่ว่าสีเทาเนี่ยผลจะเริ่มออกตั้งแต่วันอังคารนี้เป็นต้นไปนะครับผลของสีเทายังไม่มีครับแต่ผลจะออกวันวันอังคารนี้ถ้าคนที่กรอบแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่กรอบผลของท่านก็จะท่านก็ยังไม่ทราบผลอยู่ดีท่านท่านก็จะไม่ทราบว่าท่านจะเป็นสีเขียวท่านจะเป็นสีแดงถูก<ะ>ไหมครับ ถ้าภายใน10วันได้จะดีครับไม่ได้บอกว่า10บวันแล้วจะตัดสิทธิ์ไม่ได้ตัดสิทธิ์ใครนะครับเรื่องนี้เราอลุมล่มรวยเปิดกว้างมากๆนะครับเพราะฉะนั้นขอความกรุณาท่านช่วยมาตอบคาถามครับถ้าเกิดท่านได้ SMS ว่าเราขอข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหมครับท่านก็เข้ามาในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com เข้าไปส่งขอให้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ยังเปิดกว้างให้นะครับเพื่อให้ท่านลองไตร่ตรองดูครับว่าท่านจะทบทวนสิทธิ์ท่านก็เข้ามาในช่องทางนี้ได้ครับแล้วก็กระบวนการทบทวนสิทธิ์ก็อย่างที่ทราบครับว่าเราจะามีทีมของเจ้าหน้าที่ลงไปยืนยันตัวตนท่านและก็การประกอบอาชีพของท่านนะครับ